สวัสดีครับผมบอล Deep Breaker นะครับวันนี้เรามาคุยกันเรื่องมหากาพย์ทุจริตโครงการจำนำข้าวนะให้จบภายในสิบนาที นะครับเอากระดาษมาจดนะแล้วพยายามฟังฟังเยอะๆแล้วทำความเข้าใจคิดตามผมไปนะ ว่าสิ่งที่ถูกต้องอ่ะหรือว่าความจริงมันคืออะไร คุณจะได้จับโกหกไอ้นักการเมืองนี่มันเฉลียยิ่งลักษณ์ออกตัวแทนยิ่งลักษณ์และบิดเบือนข้อมูลแบบผิดๆให้กับประชาชนทุกวันนี้นะครับได้อย่างถูกต้อง นะครับประชาชนเนี่ยต้องฉลาดและรู้เท่าทันนักการเมืองนะ ไม่งั้นประเทศมันจะไปต่อไม่ได้ นะครับ คดีทุจริตเนี่ยโครงการรับจำนำข้าวของรัฐบาลเนี่ยมันก็คือหลักการก็คือว่า เอาเงินรัฐเนี่ยมาก่อนมาจ่ายให้ชาวนาเนี่ยรับจำนำข้าวเนี่ยราคาที่สูงลิ่วนะ ในราคาที่สูงลิ่ว แล้วก็เอาข้าวเนี่ยมากองไว้เพื่อทำโครงการเรียกว่า จี ทู จี ก็คือรัฐต่อรัฐ นะครับ แล้วเอากำไรเนี่ยจากส่วนตรงนี้เนี่ยกลับคืนรัฐนี่คือหลักการ แต่เวลามันทำกันจริงๆเนี่ยนะครับทุกหย่อมหญ้าที่เกิดขึ้นโครงการเนี่ยมันมีการทุจริตทุกขั้นตอน นะครับ เราไม่ต้องพูดถึงชาวนาที่ได้เงินนะนั่นคือจบ แต่คนที่ความเสียหายมันเกิดขึ้นต่อประเทศเนี่ยมันเกิดขึ้นแล้ว นะครับตั้งแต่ต้นน้ำยันปลายน้ำเนี่ยคุณต้องเข้าใจว่ามีกระบวนการที่หลากหลายแล้วแต่พื้นที่ แล้วแต่ว่าราชการที่มันร่วมขบวนการทุจริตมันจะใช้วิธีไหน นะครับตั้งแต่การสวมสิทธิ์ การหมุนเวียนข้าวเนี่ยมาทำซ้ำเพื่อเบิกจ่ายเบิกจ่ายเนี่ย หรือการที่เอาข้าวใหม่เนี่ยข้าวที่ได้เนี่ยเอาไปให้นายทุนนะครับแล้วเอาข้าวเก่ามาสวมหรือหนักเลยก็คือว่าหายทั้งโกดังก็มีนะ มันเกิดกระบวนการแบบนี้เกิดขึ้นตลอดเวลาที่ทำโครงการ เกิดขึ้นตลอดเวลาการทุจริตเนี่ยเกิดขึ้นแล้วนะกระดาษจดด้วยว่ามันเกิดขึ้นแล้วนะคือการทุจริตก็คือการโกง นะครับนี่คือประเด็นที่หนึ่งที่คุณต้องเข้าใจนะ พอมันโกงเนี่ยการตรวจสอบมันเกิดขึ้นเนี่ยก็มีการทักท้วงไปยังนายกว่านายก ตอนนี้ไม่ไหวแล้วนะชาวบ้านก็มาชุมนุมประท้วงกันเนี่ยฆ่าตัวตายเป็นหลายสิบคนเนี่ยนะครับ มันไม่ไหวแล้วช่วยตรวจสอบหรือว่าช่วยระงับก่อนได้ไหมโครงการเนี่ยมันหนักมากนะ ยิ่งลักษณ์ไม่ได้สนใจนะ เดินหน้าต่อจนเข้าสภาคุณหมอวรงค์ก็เป็นตัวเปิดเรื่องนี้ก็ทำการประท้วงอีกยิ่งลักษณ์ก็ไม่สนใจ จนประเทศชาติเสียหายจนจบ พอนักการเมืองพวกนี้มันได้กระสุนเต็มแล้วเนี่ยมันก็ไปเล่นเรื่องของการช่วยพี่ชาย นะครับจำนำข้าวไม่พูดแล้วปล่อยให้เป็นเรื่องของคดีไปก็ไปช่วยพี่ชายต่อจนเป็นเหตุให้เกิดการชุมนุมหาทางลงให้ยิ่งลักษณ์ จนเอาประชาชนตาดำๆเนี่ยมาเป็นเครื่องสังเวยชีวิต ปกป้องยิ่งลักษณ์ให้หนีออกนอกประเทศ นี่คือประเด็นนะที่สองของความหายนะของพรรคการเมืองนี้ นะครับ คราวนี้เนี่ยเรื่องคดีเนี่ยเป็นยังไงเรื่องคดีคือการใช้เวลาหลายปีในการรวบรวมหลักฐานในการต่อสู้คดีจนสุดท้ายแล้วน่ะมีคนกระทำผิดติดคุกและต้องเขาเรียกว่ารับผิดชอบในส่วนนี้เนี่ย หลักๆเลยเนี่ยคือหกคน ก็คือคนรอบตัวยิ่งลักษณ์ทั้งนั้นเลยที่โดน นะครับ อันเนี้ยข้อที่สองที่คุณต้องจดในกระดาษคือมันมีคนติดคุก จริง คนรอบตัวยิ่งลักษณ์และข้าราชการประจำระดับผอ.นะครับถ้าเทียบกันก็คือว่าตึกสตงเนี่ยล่มเนี่ยริ้วล้อเนี่ยโดนหมด แต่ทำไมยิ่งลักษณ์รอดคุณก็ดูคดีสตงข้างบนมันไม่โดนไงในส่วนของความรับผิดชอบตรงนี้ ในความเสียหายที่เกิดขึ้นฉะนั้นริ้วล้อติดคุกหมายความว่าไงฮะหมายความว่ามันมีการโกงจริง ไม่ใช่การปักปั๊ม ไม่ใช่การยัดข้อหา นะครับประเทศชาติเสียหายไปแล้ว ฉะนั้นคดีนี้มันก็ถูกดองเอาไว้ ข้าวก็ยังไม่ได้ปล่อยนะครับ จนรัฐบาลเนี่ยลุงตู่เข้ามาเนี่ยก็ต้องทำการใช้หนี้แทน ลุงตู่เนี่ยใช้หนี้แทนนะส่วนหนึ่งเอาเงินเนี่ยของงบประมาณใหม่ๆเนี่ยเข้าไปโปะหนี้เก่าที่เกิดจากความเสียหายของการทุจริตจำนำข้าวที่เกิดขึ้น นะครับ แล้วหน้าที่อีกอย่างหนึ่งก็คือต้องระบายข้าวแล้วข้าวเนี่ยบางทีก็ถูกสับเปลี่ยนมาบางทีก็เป็นข้าวที่ว่าค้างสต็อกไม่สามารถระบายได้ตรวจก็ไม่ผ่านตรวจก็ไม่ผ่านไม่มีคนประมูล จนมาถึงเนี่ยก่อนก่อนที่ยิ่งลักษณ์จะมาก็ไปทำการฟื้นไอ้เรื่องข้าวเน่า เอาข้าวดีมาสวมมั่งอะไรมั่งเนี่ยแล้วมาบอกว่าข้าวสิบปีกินได้เนี่ยมันไม่ใช่ข้าวสิบปี จะให้เขาจะตรวจสอบทั้งหมดก็ไม่ให้เขาตรวจสอบทำการปกปิดใช้สื่อใช้อำนาจตัวเองเนี่ยปกปิดความผิด นะครับทำจนเสร็จสิ้นกระบวนการทั้งหลายเนี่ยเพื่อจะฟอกผิดยิ่งลักษณ์ ว่าไม่มีหรอกข้าวเน่าทุกอย่างมันจบแล้วอยากให้มันจบจบไป นะครับกบข่าวนี่คือประเด็น ที่เขาทำ แต่ความเสียหายมันเกิดขึ้นแล้วหลายแสนล้านบาท หลายแสนล้านบาทนะคุณฟังให้ดีนะหลักหลายแสนล้านนะกับประเทศที่เสียหายเนี่ย นะครับ จนมาวันนี้เนี่ยยิ่งลักษณ์รอดในคดีการกระทำผิด แต่ยิ่งลักษณ์ไม่รอดในคดีของส่วนที่ต้องรับผิดชอบ ต่ออำนาจในตำแหน่งนายกรัฐมนตรีและเป็นประธานของโครงการ จี ทู จี นะครับ มันไม่ใช่เรื่องว่าขายข้าวได้ไม่ได้มันคนละเรื่อง ยิ่งลักษณ์เนี่ยเป็นคนรับผิดชอบในฐานะประธาน ฐานะหัวหน้าคุมดูแลและมีคนทักท้วงไปแล้วคุณไม่ได้สนใจคุณละเลยปล่อยปละละเลย นะครับจนทำให้ประเทศเนี่ยเสียหายเขาก็ตีมูลค่าความเสียหายมา สองหมื่น กว่าล้านบาท ก็สั่งให้ยิ่งลักษณ์เนี่ยต้องชดเชยตรงนี้เนี่ยในฐานะมีส่วนรับผิดชอบเนี่ย หนึ่งหมื่น กว่าล้านบาทนี่คือที่มา ฉะนั้นการคำสั่งศาลที่ให้ยิ่งลักษณ์เนี่ยต้องชดเชยตรงนี้เนี่ยคุณต้องเข้าใจก่อนนะว่ามันเป็นความรับผิดชอบโดยตรงต่อตำแหน่งนายกรัฐมนตรี ต่อความเสียหายที่เกิดขึ้นในประเทศ เรื่องราวคดีนี่มันมีแค่นี้ ฉะนั้นบรรทัดฐานเนี่ยที่เขาสร้างใหม่เนี่ยนะครับที่มันเกิดขึ้นเนี่ยก็คือต่อไปนี้เนี่ยคนเป็นนายกรัฐมนตรีเนี่ยหากเกิดความเสียหายต่อรัฐเนี่ยคุณต้องรับผิดชอบด้วย คำถามคือมันดีไหมล่ะแบบนี้ มันดีต่อประเทศไทย มันดีต่อประชาชนคนไทยทุกคน และโทษแค่ให้ชดใช้ความเสียหายเนี่ยมันน้อยไปด้วยซ้ำ ถ้าเป็นประเทศอื่นนะก็จับติดคุก ตลอดชีวิต หรือบางประเทศเนี่ยเขาประหารชีวิตนะครับผมบอกให้ คดีแบบนี้มันยอมความกันไม่ได้ แต่ในส่วนของตรงนี้มันเป็นส่วนคดีที่เป็นเรื่องของตัวเงิน เขาก็เลยสั่งให้ชดเชยความเสียหายตรงนี้แค่นั้น แต่ความผิดอ่ะมันเบ็ดเสร็จทั้งกระบวนการอ่ะ มันเกิดขึ้นมันตัดสินไปแล้วมันมีคนติดคุกไปแล้วและก็เป็นคนของพรรคการเมืองสีนี้ ที่ร่วมกันกระทำความผิด ในการแสวงหาผลประโยชน์ให้ตัวเอง นะครับนี่คือเรื่องราวที่มันไม่ได้ซับซ้อน แต่ถ้าคุณจะไปดูเรื่องเขาทุจริตยังไงเขาโกงยังไงมันมีหลากหลายวิธีการ คุณก็ไปอ่านสำนวนศาลน่ะมันไม่ได้เป็นความลับ ไปอ่านได้เป็นตั้งๆเนี่ยไปศึกษาได้ทำเป็นวิทยานิพนธ์ทำเป็นแบบรายงานได้ด้วยซ้ำนะครับเพราะมันเป็นมหากาพย์มีขั้นตอนที่ซับซ้อน ฉะนั้นเรื่องราวเหล่านี้เนี่ยคุณต้องเข้าใจก่อนว่า แก๊งการเมืองหนึ่งเนี่ยเข้ามาเพียงเพื่อแสวงหาผลประโยชน์ และแก๊งการเมืองสีเนี่ย ก็มีแต่ประวัติการทุจริตคอร์รัปชันและแสวงหาผลประโยชน์ให้พวกตัวเอง บริษัทตัวเองทั้งนั้นเลย ไม่เคยทำประโยชน์อะไรเลยให้ประเทศชาติ ประชาชนคนไทยเนี่ย ในยุคข่าวสารข้อมูลแบบนี้ต้องตื่นนะครับ ต้องตื่นได้แล้ว ต้องช่วยกันบอกต่อช่วยกันปกป้อง ผลประโยชน์ของประเทศ นะครับแล้ววันนี้สีส้มเนี่ยคนในพรรคสีส้มเองอ่ะ ก็ออกมาดาหน้าบิดเบือน ออกมาปกป้อง ญาติพี่น้องของนายใหญ่เสื้อแดง นะครับด้อมส้มนะคนตาสว่างได้แล้วนะว่าแดงส้มเนี่ยมันมันแก๊งเดียวกัน อุปโลกเนี่ยมาทำตัวเองเป็นฝ่ายค้านเนี่ย มันก็แค่ละครการเมือง เจ้านายตัวจริงของเขาเนี่ยก็คือเสื้อแดง พยายามบิดเบือนพยายามจะไปเป็นประเด็นเรื่องรัฐประหารนั่ง เป็นประเด็นเรื่องของไม่ยุติธรรมบ้างกระบวนการไม่ยุติธรรมเรื่องประเด็นนี้ไปเปรียบเทียบกับคดีอื่นๆซึ่งมันคนละเรื่อง คุณไปเปรียบเทียบคดีอื่นไม่ได้ โกงก็คือโกงไม่มีความหมายอื่น นะครับ ง่ายๆ ไม่ซับซ้อนครับคดีนี้ ขอให้ประชาชนคนไทยทุกคนเข้าใจแล้วนั่นเองว่าพรรคการเมืองสีเนี้ยคือพรรคที่เฮงซวยที่สุดในประวัติศาสตร์ของประเทศไทยนะครับ ผมบอลดีเบเกอร์ครับ เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ